จากคำมุกดาหารนะคะ เดินมาเดินทางมา มาที่นี่ตามลุงพลป้าแตนนะคะขบวนรถลุงพลป้าแตนอยู่นี่นะคะ ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ ลุงขับรถตู้ค่ะ ลุงจิมกำลังมาถึงนะคะ มีขบวนรถประมาณสิบกว่าคันนะคะสิบคันกว่าๆนะคะ ไม่ต่ำกว่าสิบสองแน่ๆ
มาดูอะไรเอา
ผ้าถุงหลุดเลยไหม
จับไว้ให้จับไว้
หนูใส่เกงขาสั้นอยู่ขอโทษ
เออจับไว้ให้โอ้ยห่วงกล้อง
<laughs> ลืมไปทำไมมันเย็นบ้าบ้าบวะ
เอายัง
ขอบคุณค่ะพี่นกขอบคุณนะคะผ้าถุงหลุดตะหนึ่งตะขอนะคะน่ารักมากเลยมาวัดด้วยนะคะ
เออ
อ่ะรถลุงอยู่ทางนี้ เอามีรถกว่าหลายคันมากเลยนะคะทีมงานลีอาน้องคู่หูซูต้าก็มานะคะ แล้วก็ ชามาดิพีทก็มีน้องต้นต้นอ้อรัตนาดาเหลามานะคะแล้วก็เจนเฮิร์ฟนะคะพี่เจนกีฬานะคะเจนกีฬาชาแนลนะคะ มานอกนั้นก็เป็นยูทูบเบอร์ค่ะยูทูบเบอร์นะคะ ยูทูบเบอร์ลุงมาเพียบเลยนะคะไปกันค่ะ ต่อมารถพี่นวัดศูนย์หนึ่งนะคะนี่รถลุงจิม ยายรองก็มานะคะ เดินนะคะเดินนะคะอย่าเวียนหัวเด้อค่ะเด้อ เป็นการเดินนะคะ เดินไปไกลพอสมควรนะคะมาสักการะไหว้องค์พระธาตุพนมค่ะ ตอนเด็กๆหนูนาเคยมาอยู่กับแม่นะคะแม่เป็นแม่ชีอยู่ที่นี่นะคะ เวลาปิดภาคเรียนนะคะตอนสมัยมัธยม ก็มาอยู่กับแม่ แม่ก็ อยู่เป็นแม่ชีหัวโล้นเลยนะคะเป็นแม่ชีเต็มๆเลยค่ะ นะคะ หนูนาก็มาอยู่ในช่วงภาคเทอมปิดเทอมนะคะเพราะว่าเป็นเด็กเนาะ ตอนที่เรียนหนังสือก็อยู่กับพี่สาว อยู่กับพี่สาวคนโตบ้างคนกลางบ้างนะคะพี่สาวก็เหมือนแม่นะคะ อยู่แทนแม่พอปิดภาคปิดเทอมก็มาอยู่กับแม่นะคะ แต่เป็นจังหวะที่เราอยู่มัธยมเนาะเรามัธยมต้นเราไม่รู้เรื่องนะคะไม่รู้เรื่องอะไร ไม่รู้อะไรถ้าถ้า ถ้าอยู่สักมัธยมปลายก็อาจจะรู้เรื่องเยอะอยู่นะคะ ตอนนั้นยังเด็กมาก จำได้บ้างเล็กน้อยนะคะตั้งแต่ ธาตุพนมองค์เดิม องค์เดิมพังนะคะองค์เดิมพัง แล้วก็กำลังสร้างองค์ใหม่นะคะช่วงนั้นสร้างองค์ใหม่เสร็จพอดีนะคะ โอ้ตลาด โอ้เดินชมตลาดก่อนนะคะแต่ละคนก็ไปตลาดกันนะคะ ซื้อมงซื้อหมวกซื้อนงซื้อน้ำ ซื้อผ้านะคะว้าว มีเสื้อด้วยนะคะ
ร้อยเดียวนะคะ
อืมมีเสื้อด้วยว้าว มีของฝากช่วงนี้เป็นช่วงบุญนะคะบุญออกพรรษา ต่อด้วยบุญกฐินนะคะ ผู้คนก็แห่ทำบุญกัน นี่ปล่อยปลาก็ได้ ปลาไหลนะคะหรือเอี่ยน ทางโน้นเป็นยังไงทางโน้น
นี่จะยูทูบเบอร์นะ ให้กอกมาเที่ยวเนาะ
จ้าแม่นจ้า
ถ่ายรูปบ่จ้าเขาจำได้
บ่ค่ะมาผู้เดียวก็เลยบ่อยากถ่าย คุณยายจำลองเด้อนี่
นี่เห็นแต่หน่วยตาเขายังจำได้
ค่ะ เออตาน้อยตาก็จำได้ว่าซั่น ยายคือย่างเร็วแท้ <laughs> ลุงอยู่พันได้มายายมาฮอดพี่แล้ว
แม่นเบิ่งมาแม่นมาแม่นอยู่
<laughs> แม่นอยู่ค่ะ ของโตยิงเสียงจริงเลยนี่ สาธิตท่องจันทร์ เอาละตะเดินไปกันสองคนนะคะ มองไม่เห็นนะคะ ไม่ได้คุยเนาะ ไม่ได้ เดี๋ยวตั้งกล้องรอก่อนนะคะ ช่วงนี้เครื่องออกพรรษาก็อาจจะมีงานไหลเรือไฟนะ หมดหรือยังเนาะงานไหลเรือไฟนี่เนาะ องค์พระธาตุนะคะ บริเวณหน้างาน โอ้ นักท่องเที่ยวสายบุญเยอะเลยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปลงไปซื้อของฝากก่อนกะละแมกับหมูยอเนี่ย เนี่ยเนี่ยไม่ตรงไปเลยเนี่ย ตรงไปเลยตรงประตูลงไปมันจะมีสามสี่ร้านลองพิมพ์ดูก่อนนะกะละแมอร่อย
ค่อยส่งไอ้นี่ไปให้
เออก็รีบเลยค่ะ ทำไมพี่ทำไมเอาโทรศัพท์มาหลายเครื่องจัง
ทำไมเราไม่เอานกมาไว้ตรงนี้อ่ะ
อืม
ไม่เป็นอะไร
ไม่รู้แล้วก็
อ้าวแม่ขายแล้วเหรอ
เอาของมาติด
ทำอะไรน่ะเจอพี่พีกินหน่อยหมดก็ไปไปกินไอติม ถ้าพี่พีขายหมด กินไอติมเซเว่น ก็น่ารัก ไม่กินหรอกเถอะ โอ้ยถอดออกขนาดนี้ถอดออกเหมือนสเก็ตบอร์ดเลยไหม
สวัสดีค่ะกกอกสเตชันค่ะ ตอนนี้กกอกสเตชันมาตาม ลุงพลป้าแตนนะคะ กับลุงพลตามลุงพลป้าแตนมานะคะ มาถึงวัดพระธาตุพนมแล้วนะคะ
สเก็ตบอร์ด
อ่า นี่คือบรรยากาศหน้าวัดค่ะ มาตามคุณยายรองเข้าไปนะคะ คุณยายเข้าไปแล้วนะคะ ยิงก่อน สามสิบหกจุดสองเข้าได้นะคะ อืม นี่หน้าองค์พระธาตุลานพระธาตุ บริเวณนี้เป็นบริเวณสักการะ คุณยายรองเข้ามาก่อนแล้ว พี่เฟื่องบุญชู พระอาจารย์ เอ้ย พระแม่ครูป้าแตนมาแล้วนะคะ อ่าเราจะสอดส่องดูขบวนของลุงพลป้าแตนถึงไหนแล้วนะคะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะมานะคะ ยังไม่เห็นนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะนั่นคือพี่น้องชาวพุทธศาสนิกชน มาเที่ยวพระธาตุนะคะ คุณยายรองไปไหนเนาะนะคะ เอาไหว้สักการะ
ชื่อสกุลจังหวัด
ตรงนี้ก็คือในโบสถ์ ทางโน้นกองอำนวยการซื้อเครื่องบูชา เครื่องบูชาไหว้พระธาตุนะคะ
สี่ไร่นะครับ ในหลังวัดนี่รายละเอียดก็ตามป้าย
น้องคู่หูสุต้ามาแล้ว
แต่ว่า คือบางคนเห็นป้ายใจนึกว่าทำบุญคนละพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันไม่ใช่ไม่ได้คือเจ้าภาพเงินตารางวาละวัดจะและบุญ
ก็จะมีการเวียนเทียนรอบ องค์พระเจดีย์สามรอบนะคะ
อย่าให้ทำให้ท่านทำตามศรัทธา
รอคณะของลุงพลก่อนจ้า
อย่ายึดติดกับราคาค่าบุญ แม้จะบาทหนึ่งสองบาทถ้าเกิดจากใจและศรัทธามันมีค่ามากกว่าเงินพัน เงินแสน นะอนุโมทนาบุญพี่น้องจากจังหวัดสกลนคร ครอบครัว จับวงศิลานะครับจากอำเภอเมืองสกลนครถวายที่ดินสามร้อยบาท ขอบคุณนะครับ
น่าขอนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
พี่น้องจากจังหวัดสกลนคร พี่น้องจากจังหวัดอุดรธานี ครอบครัวของเด็กหญิง ณัฐลดาจับวงลานะครับถวายที่ดินพระธาตุอีกหนึ่งร้อยบาท
สวัสดีค่ะ ช่องหนูนาค่ะ ช่องหนูนาอยู่ที่
ขอบคุณอนุโมทนาบุญนะครับปัจจัยหยอดตู้เด้อ
วัดพระธาตุพนมนะคะมากับลุงพลนะคะ มาตามขบวนของลุงพลป้าแตนนะคะ ออกจากคำชะอีก็มาเลยนะคะ
นางโส อะไรครับมีโสภา
ขอบคุณคุณ
ธนาพร
คุณหทัยทิพย์ขอบคุณค่ะคุณกนกพรแก้วมาค่ะ
นางโสภาธนาพรพร้อมครอบครัวคุณเพียรจากมุกดาหาร
สวัสดีค่ะ สนามลานจอดรถกว้างนะคะใช่แล้วค่ะนะคะเดินไกลเนาะกว่าจะถึงวัดใช่แล้วค่ะ
บริจาคซื้อที่ดินถวายพระธาตุอีกหนึ่งร้อยบาท
คุณกนกพรแก้วมานะคะ
ให้ถึงเรื่องวันที่หนึ่งสุคนเด้อสาธุอนุโมทนาให้โชคให้มา
คุณสมศรีพุ่มชัยสวัสดีค่ะนะคะคุณกนกพรแก้วมาสวัสดีค่ะ คุณตาน้อยบ้านกกอกสวัสดีค่ะหนูนาสวัสดีนะคะเข้ามากดให้ทุกคลิปค่ะขอบคุณค่ะคุณกนกพรแก้วมา
เงินหมื่นจะได้ขาดแคลนเงินแสนจะได้ขาดบ้าง ให้มีแต่เงินล้านติดกระเป๋าทุกท่านทุกคน
เห็นอยู่นะคะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อ นะคะขอบคุณหลายๆคือพันสี่พันชั่วโมงแล้วละแต่ว่าพี่หนูน้อยนากำลังสั่งรอสั่งรายได้อยู่เด้อค่ะขอบคุณหลายๆเจ้าที่มาเป็นกำลังใจ
ให้ได้เป็นเศรษฐีที่ดินมีแต่ทรัพย์นับไม่ถ้วนนะ
ให้นะคะสวัสดีค่ะ
ที่ท่านเห็นสมควรคิดมาสร้างทานกุศล
ขอบคุณคุณสิทธินี ทิธาลีนะคะ มากดให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณกนกพรแก้วมานะคะ
ได้มาเฉลี่ยสุขเต็มเปี่ยมที่เทพพรหมทวยเทพทุกตัวทุกตนเสกสร้างสาธุการ
สาธุสาธุด้วยกันจ้านะคะถึงวัดแล้วนะคะ ฮอดวัดแล้วเด้
อธิษฐานจิตอธิษฐานใจดีๆแล้วก็หยอดลงตู้รับบริจาค
อ เอา ดูทางนี้บ้างนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะช่องกกอกสเตชันค่ะ
ขอบคุณอนุโมทนาครับกับเจ้าภาพเจ้าศรัทธา กับคนใจดีกับเศรษฐีผู้ใจบุญนะครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะรอลุงพลก่อนนะคะ สวัสดีพี่นาคุณเอสุทธิวิทย์นะคะ สวัสดีคุณเอสุทธิวิทย์ค่ะ
อนุโมทนาบุญกับกุศลที่ท่านสร้างพี่น้องจาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมด้วยกันค่ะ
โอ้ประเทศเยอรมนีก็มาแล้วอโยตู้ครับ
นะคะคอมเมนต์เข้ามานะคะใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์เข้ามานะคะ
ตู้เหลืองก็ได้ครับ
หนูนาจะได้รู้นะคะ
เออ
อาจจะมีเวลานั่งอ่านบ้างนะคะ
นางสาวเมตตาได้ตกมาก
ขอบคุณสิบเก้าไลค์นะคะ เจ็ดท่านรับชมอยู่ด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ
จากประเทศเยอรมนีถวายที่ดินพระธาตุอีกสองร้อยบาทเชิญจ้า
มาถึงวัดพระธาตุพนมอำเภอพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ ออกจากอำเภอคำชะอีมุกดาหารก็มานี่เลยนะคะใช้เวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ครับผม ทำบุญซื้อที่ดินสี่ไร่ถวายพระธาตุ
ก็มาถึงที่นี่นะคะออกจากโน่นประมาณ
แล้วชีวิตของท่านจะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เที่ยงครึ่งนะคะเที่ยงครึ่ง อ่าถึงนี่ก็กี่โมงแล้วเนาะนี่เนาะลืมดูเวลานะคะ
คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดจะได้สำเร็จเสร็จทุกคราด้วยเดชอำนาจเหล่าทวยเทพเทวาดลบันดาลประทานพร
ลืมดูนาฬิกานะคะ บ่ายสามโมงครึ่งเออประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เดินทางมาประมาณชั่วโมงหนึ่งที่นี่คือกองอำนวยการนะคะเดี๋ยวหนูนาไปซื้อดอกไม้บูชาก่อนนะคะนี่น้องคู่หูซุปตามาแล้วค่ะ
กราบวิงวอนเทพเทวาทุกสถาน โปรดประทานพรเลิศประเสริฐศรีเป็นมงคลคุ้มครองปกป้องชีวี
นี่นะน้องคู่หูซุปตามาแล้วนะคะ
พนมเสร็จแล้ว
ขอให้ท่านเหล่านี้มีแต่ความสุขทุกทางกาย
ดูคณะของลุงพลก่อนนะคะ
คุณวิไลวันชัยชมพร้อมครอบครัวขอนแก่นอุดรธานีหนึ่งร้อยบาท
ว่ามายัง แต่ยายรองเข้ามาแล้วนะคะยายรองเข้ามาไหว้แล้วเรียบร้อย
ร้อยตำรวจเอกหญิง
อืม เราจะเข้าไปรออยู่ด้านใน
พี่สุนีทำบุญมาพร้อมครอบครัวจากอุบลอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุบุญเด้อ
มีแต่ความสุขความ
เดินเรื่องเงินเดือนขึ้นนะครับ
ตรงไหนเนาะซื้อเครื่องบูชานะคะ
มาเป็นเจ้าภาพได้มาเป็นเจ้าศรัทธาถวายที่ดิน
มหาศาล
ให้กับวัดพระธาตุพนม
มีทรัพย์นับประมาณเชิญทุกท่าน
เอาไว้จอดรถบุญธาตุก็จะน้อยก็สิฮอดบุญธาตุแล้วนะครับ
แล้วขอเรียนเชิญ
แต่ค่ำเดือนสาม ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าสถานการณ์บ้านเมืองคงที่ อาจจะได้มีการจัดงานนมัสการพระบรมธาตุ
เอ๊ะซื้อดอกบัวที่ไหน
คุณ รวิกันวิวัฒนาทรัพย์จากเชียงใหม่อาถวายที่ดินหนึ่งร้อยบาท คุณ
ก็คือก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับคุณจันทราเสนหอมนะคะมาจากการ
สมจิตนามแล้วก็คุณ ร้อยตำรวจ วิเชียรคงสุวรรณพร้อมครอบครัวจากจังหวัดเชียงใหม่
ได้มาร่วมบุญเป็นจำนวน หนึ่ง ร้อยบาทนะคะ
ได้มาซื้อที่ดินสี่ไร่ถวายพระธาตุอีกหนึ่งร้อยบาท
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะที่มา
ขอความอนุโมทนาบุญนะครับ
อ๋อบริเวณด้านหลังนี่จะคือบริเวณวางรองเท้านะคะ
บุญด้วย
ด้านหลังที่เราขึ้นไปไหว้กันตรงนี้นะคะ
สละ ครอบครัวของคุณตั้งสิทธิ์
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับเด็กหญิงเจดาลินเพ็งทองนะคะมาจากบึงกาฬนะคะวันนี้ได้มาร่วมบุญเป็นจำนวน ห้า ร้อยบาทนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้นะคะขอให้คน
เยอะมากเลยค่ะ
ท่านนะคะได้มาทำในวันนี้พระธาตุพนมปกปักรักษาเทวดา
คุณเจ้าภาพนะครับ คุณเจ้าศรัทธา
<laughs> ตากล้อง
คุ้มครองทำการสิ่งใดก็ขอให้ร่ำรวย
แล้วก็จัดชุดใหม่ ขอพระคุณ
เข้ามาในบริเวณองค์พระธาตุนะคะ โอ้โหแดดมากๆเลย
และชีวิตเจริญเจริญยิ่งขึ้นไปด้วย
ฝั่งทิศใต้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาร่วมแม่กับพระพุทธ
เก็บภาพบรรยากาศก่อนนะคะนั่งไลฟ์สดก่อนนะคะ
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะคุณพิมมา
โอ้แดดมาก น่าจะหามเก้าอี้ไปทางโน้นเนาะ
รัตนเสนานะคะมาพร้อมครอบครัวจังหวัดยโสธรนะคะวันนี้ได้มาร่วมบุญเป็นจำนวนหนึ่ง ร้อยบาทนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในวัน
อืม จะว่าอยู่ด้านนอกก็ได้นะคะ จะเข้ามาไหว้ด้านในก็ได้ โทษเด้อค่ะแม่ อยู่นำไม่เด้อ โอ้ย ตำลูกตำหลาน จ๊ะเอ๋
มามาน้องก้าวมา
<laughs> เดินเป็นแล้ว
มานะ
นี่นะคะ พุทธศาสนิกชนเวลามาไหว้องค์ปู่ องค์พระธาตุ <coughs> พระธาตุพนมก็จะซื้อดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เวียนเทียนสามรอบนะคะทำบุญกับวัด
เอาเรียนเชิญนะครับผมร่วมบุญกฐินกันได้เด้อ
<coughs> ทำบุญทำบุญกับวัดด้วยค่ะ
เมื่อมากราบมาไหว้ก่อนจะไปใกล้จะกลับอยากจะฝากบุญร่วมเป็นบุญ
นี่เป็นบรรยากาศก่อนลุงพลจะมานะคะ ยังลุงพลยังไม่มานะคะ
สวัสดีครับผม
กรุณาเข้ามาก่อนนะคะ
เขียนชื่อได้เลยนะครับผมเขียนชื่อนามสกุล บริจาคมากน้อยเป็นใดก็เป็นปัจจัยอุดหนุนของท่าน
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เป็นบุญกฐินหลวงหรือกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม มาจากไหนแล้วครับเนี่ย หนองบัวลำพูไปงานกฐินที่ไหนมา จากไหน
ซื้อที่ดินถวายพระธาตุ
แดดร้อนมากเลยนะคะแดดแรงแรงนะคะ แดดแรงแล้วมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยนะคะ
เมื่อท่านใดอยากจะร่วมบุญกุศลบุญกฐินหลวงหรือกฐินพระราชทานก็ขอเรียนเชิญนะครับผมเดินตรงมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันได้นะครับผมหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับผมบุญกฐินนี้ก็
ชมองค์พระธาตุอีกครั้งหนึ่ง
อยากจะเรียนเชิญทุกท่าน ฝากบุญฝากกุศลกันไว้ก่อนนะครับผมเมื่อมาแล้ว
สาธุสาธุสาธุ ขอกราบไหว้องค์พระธาตุพนม
มีโอกาสมากราบมาไหว้มาสักการะมาบูชามาขอพรพระองค์ท่าน ก่อนจะไปใกล้จะกลับอยากจะร่วมบุญ
กราบไหว้บูชาไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวจะดู
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับคุณแม่หอมเสนารินนะคะ
รอลุงพลกันอยู่ตรงนี้นะคะ
มาจากร้อยเอ็ดนะคะ
ขอบคุณที่รับชมด้วยกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกกอกคุย Channel นะคะ
มาพร้อมครอบครัววันนี้คุณแม่ได้มาร่วมบุญนะคะ เป็นจำนวน
ช่องน้องมีเปรี้ยวกกอก
หนึ่ง ร้อยบาทนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับคุณเฮียนะคะพลเจริญรัตน์นะคะ มาจากสมุทรปราการได้มาร่วมบุญเป็นจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่มาร่วมบุญร่วมกุศล ในวันนี้นะคะ ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับร้านรุ่งประเสริฐยนต์การศรีบุญเรืองนะคะ มาจากหน้องบัวลำพูนะคะ วันนี้ได้มาร่วมบุญเป็นจำนวน ห้า ร้อยบาทนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้นะคะ ขอให้ผลบุญนะคะที่ท่านได้มาทำในวันนี้ พระธาตุพระธรรมปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองทำการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันด้วยนะคะ
แม่ลูก
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกท่านนะคะที่มาร่วมบุญกฐินในวันนี้นะคะกฐินของเรานะคะจะทำการทอดกฐินนะคะ วันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะ ตรงกับวันอาทิตย์นะคะท่านใดอยากจะมาร่วมบุญร่วมกุศลก็มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันได้เลยนะคะ ด้านในไม่ร้อนเท้านะคะกระเบื้องสีขาวที่ท่านเห็นนะคะ ชื่อว่าคริสตัลไวท์นะคะ สั่งมาจากประเทศจีนนะคะทำให้ไม่ร้อนเท้าของท่านนะคะ จะร้อนเท้าก็ร้อนแค่ด้านนอกนะคะ เป็นกระเบื้องหินอ่อนนะคะ สั่งมาจากประเทศจีน
โอ้โหหน้าจอมืดตื้อๆเลยนะคะมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
ด้านในองค์พระธาตุพนมไม่มีรองเท้าของท่านนะคะ
ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะคะ บริเวณองค์พระธาตุนะคะมืดมืดมองไม่เห็นอะไรเลยเด้อค่ะเด้อ
เป็นสิริมงคลอย่างมากเลยนะคะ สมุดลงชื่อรายนามนี้นะคะ
โทรศัพท์หนูนะเฮง
หลังจากที่ทำราวทอดกฐินเสร็จเรียบร้อยก็จะนำไปไว้ภายในองค์พระธาตุพนม
เฮงบ่ทนแดดอยู่บาดนี้โอ้ยยันได้เท่านี้อยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็บ่เห็นอีหยังเนาะ
หนึ่งปีเลยนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ทุก ที่มาร่วมบุญร่วมกุศล
มืดตื้อๆเลยนะคะ ยังไม่เห็นลุงพลเลยนะคะ มืดแล้วมืดซะแล้ว
มาร่วมฝากชื่อฝากนามสกุลฝากชื่อลูกชื่อหลานของท่านนะคะลงในสมุดลงชื่อรายนามนี้กันได้เลยนะคะ
อ๋อ
อนุโมทนาบุญด้วย
มืดตื้อตื้อๆเลยเด้อจอโทรศัพท์ข่อยนี่มันทนแดดบ่ไหวเด้อค่ะ ร้อนแล้ว
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับคุณอรทัยนะคะ
อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ
บัวรุ่งโรจน์นะคะมาจากบุญเกษตรพอเพียงนะคะนครพนมของเราหรือเปล่า
ทุกท่านค่ะเดี๋ยว ว่าเราอาจจะไม่ได้เวียนเทียนนะคะ
ได้มาร่วมบุญนะคะนครพนมนะคะ
ไม่ได้เวียนเทียนอาจจะนั่งถ่ายรูปอยู่
ได้มาร่วมบุญเป็นจำนวน
ตามจุดตามมุมต่างๆนะคะ
หนึ่งร
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแอดสุนทวิทย์นะคะ
้ อยบาทนะคะ
ขอบคุณสามสิบหกไลค์นะคะ
ใช่แล้วค่ะอธิษฐานแล้วก็หยอดลงตู้เลย
สาธุสาธุครับพี่นานะคะยินดีในบุญครับพี่นาขอบคุณค่ะคุณแอดสุนทวิทย์นะคะ คุณวันชัยศรีสุขขอบคุณค่ะหัวใจพลังบวกมานะคะ คุณวันชัยศรีสุข สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ องค์พระธาตุพนมค่ะที่เห็นอยู่นี้นะคะ เรามาถึงองค์พระธาตุพนมกันแล้วนะคะรอคณะของลุงพลมานะคะ
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับคุณปพิญญา
อืม จอของลูน่ากับมือตื้อๆเลยเด้อค่ะบ่เห็นหุงเด้อบาดนี้
วิสิทยากูลนะคะ มาจากนครพนมของเรานะคะวันนี้ได้มาร่วมบุญเป็นจำนวน
คุณออปโป้เวนขอบคุณค่ะนะคะคุณตาน้อยบ้านกกอก
หนึ่งร้อย
ขอบคุณค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ มาเอาบุญกันต่อที่วัดพระธาตุพนมนะคะ คุณ
ค่ะแล้วก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับคุณกาญจนาอาคมนะคะ
ยายอ้วนนะคะ ยายอ้วนเท่า มาแล้วโอ้ชาติชายมาแล้วนะคะ คุณชาติชายมาแล้ว
ทิติรัตนโสภากุล
สวัสดีค่ะ คุณสกุณาพาไปด้วย สวัสดีนะคะ
อ๋อของทิติคุณนะคะหนูชอบคุณนะคะ
อ่าสวัสดีคุณ คุณหทัยทิพย์นะคะ อ่านแล้วเนาะหน้าจอมืดเด้อค่ะเด้อ
เต็นท์นี้นะคะไม่เพิ่มนามสกุลนะคะก็ขาดแค่ไป
นี่เบิ่ง บรรยากาศนะคะ พุทธศาสนิกชนเพิ่นเข้ามาไหว้องค์
ค่ะ
พระธาตุพนมนะคะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
แล้วก็
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนะคะกับคุณกาญจนาอาคม
เอ่อไหว้สักการะองค์พระธาตุนะคะเดี๋ยวนูนาก็จะไปไหว้อยู่นะคะ
ทิติรัตนโสภานะคะมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ
เวียนเทียนสามรอบ อาจจะไม่ได้เวียนเทียนนะคะอาจจะแค่เข้าไปไหว้อย่างเดียวนะคะ
วันนี้ได้มาร่วมบุญเป็นจำนวน ห้าร้อยบาทนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะที่มาร่วมบุญร่วมกุศล
อือฮึ โอ้